ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
สองสาเหตุหลักที่ซ่อมหลังคารั่วไม่หายขาด หนึ่ง ช่างไม่มีความชำนาญในการซ่อมหลังคารั่ว ช่างขาดประสบการณ์ หาจุดรั่วไม่เจอ ประเมินจุดเสี่ยงรั่วที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตไม่ได้ เห็นรอยฝ้ารั่วจุดไหนก็ซ่อมจุดนั้นจริงๆ แล้วรอยฝ้ารั่วที่เห็นอาจจะไม่ได้เกิดจากปัญหารั่วที่ตำแหน่งนั้นก็เป็นได้ ซึ่งหลังคารั่วเกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นสันหลังคาเสื่อมสภาพ รั่วร้าวรอยต่อ โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก วัสดุยึดครอบสันหลังคาเสื่อมสภาพ เป็นต้น สอง ช่างเลือกแก้ไขปัญหาโดยวิธีการซ่อมหลังคารั่วแบบชั่วคราว เช่น การยาซิลิโคน การโปะปูนอุดรอยรั่ว ซึ่งเป็นวิธีการซ่อมหลังคาแบบปฐมพยาบาล เมื่อเวลาผ่านไป หก เดือนถึง หนึ่ง ปี วัสดุซ่อมหลังคาเสื่อมสภาพ หลังคาเสี่ยงรั่วซ้ำ คำถามต่อมาคือ ซ่อมหลังคารั่วยังไงให้หายขาด หลังคาเก่าเปรียบเสมือนรถยนต์ที่เสื่อมสภาพ เมื่อผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานหลายปี จำเป็นต้องมีการซ่อมบำรุง หรืออะไหล่เก่าที่เสื่อมสภาพออก และเปลี่ยนเป็นอะไหล่ใหม่ ให้หลังคากลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ซึ่งการจะรื้อเปลี่ยนอะไหล่ให้ดีไร้ปัญหาตามมานั้น ต้องเลือกการดำเนินการกับช่างซ่อมหลังคาที่มีประสบการณ์ มั่นใจได้ในฝีมือ เหมือนการซ่อมรถยนต์ที่ศูนย์ซ่อมย่อมมั่นใจได้มากกว่า การรื้อหรือเปลี่ยนวัสดุอะไหล่หลังคาที่เสื่อมสภาพนั้นต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญ เพราะหากรื้อเปลี่ยนไม่ดีอาจจะทำให้กระทบกับกระเบื้องหลังคาจุดอื่นได้ ซึ่งหากเกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์ขึ้น หรือหลังคาจุดหนึ่ง แต่ไปกระทบอีกจุดหนึ่ง อาจจะก่อให้เกิดปัญหาใหญ่กว่าเดิมจนยากที่จะแก้ไขก็เป็นไปได้ นอกเหนือจากการซ่อมหลังคารั่วโดยการรื้อเปลี่ยนหลังคาในจุดที่มีปัญหาแล้ว ยังสามารถเลือกวิธีการติดตั้งอุปกรณ์หลังคาเป็นรูปแบบใหม่ได้ จากเดิมที่มีเพียงระบบยึดครอบระบบเปียกเท่านั้น ปัจจุบันวิธีการยึดครอบแบบใหม่ คือการยึดครอบระบบแห้ง โดยชุดอุปกรณ์ยึดครอบระบบแห้ง ป้องกันหลังคารั่วซึมได้ดีกว่า และทนความร้อนได้มากกว่า ทั้งนี้เพื่อยืดอายุการใช้งานหลังคาให้ยาวขึ้น และเสริมให้หลังคามีประสิทธิภาพมากขึ้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ